สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอที่ดินวิวเขาใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอจาน เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า เมตร ด้านยาวอยู่ สามร้อย กว่าเมตรนะคะ ถนนหันหน้าออกทางทิศเหนือ ด้านหลังที่ดินจะเป็นวิวเขา ก็คือลานชมดาวค่ะ ที่เราเห็นเขาด้านหลังที่ดิน ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ ที่ดินเสมอถนนนะคะ ตรงกลางและท้ายที่ดินจะเป็นเนินสูงสวยงาม สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ที่ดินที่นี่จะสูงกว่าในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร น้ำไม่เคยท่วมในประวัติศาสตร์ ด้านหน้าที่ดินเป็นถนนสาธารณะทางลูกรัง ตอนนี้มีโครงการถนนคอนกรีตเข้ามากลางปีค่ะ แล้วก็น้ำบาดาลที่จะใช้เข้าในที่ดินก็มีเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามถนน ตรงนี้เป็นของกรมทรัพยากรเข้ามาวางระบบน้ำริมถนนเรียบร้อยค่ะ ภูเขาที่เราเห็นทอดยาวอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของอุทยานตากหมอก ด้านหลังก็จะเป็นลานชมดาวค่ะ มีกิจกรรมกางเต็นท์ มีกิจกรรมจักรยานไต่เขา ตอนกลางคืนก็จะเห็นแสงไฟ จักรยานไต่เขาลงมานะคะ ที่เนินสูงๆที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ลูกค้ารินดาก็ซื้อไปแล้ว สิบ ไร่ แปลงติดกันคือแปลงนี้ค่ะ ที่ดินมีมูลค่าแน่นอนถ้าถนนเข้ามานะคะ ลูกค้าซื้อตอนนี้เนี่ย ถือว่าลูกค้าได้ในราคาที่ดีค่ะ ยังสามารถต่อรองกันได้ เราสามารถเห็นดาวชัดเจนอยู่ที่ที่ดินของเราเลยค่ะ แล้วก็ห่างจากลานชมดาวเพียงแค่ สาม กิโลเมตร ห่างจากอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ค่ะ ของผู้ชื่นชอบในการตกปลา มานั่งริมน้ำและก็ปั่นจักรยานเสือภูเขา ห่างจากอุทยานตากหมอกนะคะลานกลางเต็นท์เพียง สาม กิโลเมตร ห่างจากศูนย์ราชการตัวเมืองเพชรบูรณ์ สิบห้า กิโลเมตร อากาศดีค่ะ วิวสวย ที่ดินสูงกว่าระดับน้ำทะเลอย่างที่บอกไป เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างเป็นอาณาจักรบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท อากาศดีที่นี่วิวเขาเห็นชัดเจนรอบด้านนะคะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ห่างจากถนนทางหลวงและตัวเมืองค่ะ ชุมชนหมู่บ้านก็ห่างอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะมีชุมชนขนาดใหญ่ เจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาท ยังสามารถพูดคุยราคากันได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยค่ะ